เคยรู้สึกไหมว่าคุณโหยหาความตื่นเต้นจนพร้อมจะเสี่ยงทุกอย่าง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความปรารถนาชั่ววูบมาทำลายความมั่นคงทั้งชีวิต เรื่องนี้เป็นคำเตือนสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังวนลูปอยู่กับที่อย่าปล่อยให้การแสวงหาความตื่นเต้นกลายเป็นหายนะเรียนรู้ ที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีก่อนที่มันจะสูญหายไป บ่ายวันธรรมดาวันหนึ่งฉันยืนอยู่ที่อ่างล้างจานในครัวมือจุ่มอยู่ในน้ำสบู่ขณะที่ท่อใต้ซิงส่งเสียงดังแปลกๆก่อนที่ฉันจะรู้ตัวน้ำก็พุ่งออกมาเหมือนน้ำพุแตกฉันกระโดดถอยหลังพร้อมกรีดร้องแต่ก็สายเกินไปเสื้อผ้าฉันเปียกชุ่มติดตัวเหมือนพลาสติกหดตัวพื้นครัวกลายเป็นสนามเล็กๆโอ๊ยทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ฉันบ่นพยายามคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันท่อ แต่เหมือนพยายามหยุดน้ำตกด้วยผ้าเช็ดปากสามีฉันธนาไปทำงาน และฉันไม่รู้จะจัดการยังไงหัวใจเต้นแรงขณะหยิบโทรศัพท์มือเปียกจนลื่นฉันค้นหาในเน็ตแล้วเจอชื่อช่างประปาด่วนแก้ท่อรั่วทันใจฉันกดโทรทันทีเดินวนในครัวน้ำกระเซ็นใต้เท้าสวัสดีค่ะช่างประปาด่วนช่วยอะไรได้ค่ะ เสียงผู้หญิงร่าเริงดังมาท่อในครัวฉันแตกน้ำพุ่งกระจายเลยค่ะ ฉันพูดหายใจหอบเธอรับปากจะส่งช่างมาในหนึ่งชั่วโมงฉันวางสายมองความโกลาหลรอบตัวเสื้อผ้าเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งมาจากสวนน้ำสิบห้านาทีต่อมากริ่งหน้าบ้านดังฉันรีบวิ่งไปเปิดน้ำกระเซ็นตลอดทางหน้าประตูฉันชะงักชายหนุ่มร่างสูงโปร่งผิวเข้มเรียบเนียนสวมชุดช่างสีน้ำเงินติดโลโก้ บริษัทถือกล่องเครื่องมือยิ้มง่ายๆที่ทำให้ลืมความตื่นตระหนกไปชั่วขณะสวัสดีครับผมชัยคุณโทรเรื่องท่อรั่วใช่ไหม เขาพูดยื่นมือมาฉันสั่นมือเขามืออุ่นและหยาบเล็กน้อยใช่ค่ะฉันชื่อนิดตามมาเลยค่ะครัวอยู่นี่ เขาเดินตามฉันเข้าไปรองเท้าดังแควกบนพื้นเปียกเข้าครัวแล้วฉันรู้สึกถึงสายตาตัวเองเสื้อเปียกติดตัวผมยุ่งและเท้าเปล่า เล็บเท้าสีแดงลอกว้าวท่อรั่วหนักเลยนะครับชัยพูดวางกล่องเครื่องมือฉันมองเขาไหล่กว้างการเคลื่อนไหวใต้ชุดช่างแก้ได้ไหมคะ ฉันถามเสียงแหบกว่าที่ตั้งใจเขาหันมามองยิ้มเล็กๆผมลองดูครับอาจใช้เวลานิดหน่อยท่อผุเยอะ ไม่รีบค่ะใช้เวลาตามสบาย ฉันพิงเคาน์เตอร์มองเขาคลายเครื่องมือมือมั่นใจ และนิ่งฉันรู้สึกตื่นเต้นในท้องอยากได้อะไรดื่มไหมคะเบียร์เย็นๆสักขวด เขามองมาคิ้วขมวดผมยังทำงานอยู่นะครับฉันโบกมือเรียกฉันว่านี่เธอค่าเบียร์ขวดเดียวไม่เป็นไรวันนี้อากาศร้อนเขาลังเลแล้วพยักหน้า ได้ครับนิดขอบคุณ ฉันยิ้มเดินไปหยิบเบียร์จากตู้เย็นแกะฝาให้มือเราสัมผัสกันแวบหนึ่งฉันรู้สึกถึงความร้อนในอกฉันแน่ใจว่าเขาก็รู้สึกฉันพิงเคาน์เตอร์มองเขาทำงานมือมั่นคงและนิ่งชัยคุณเป็นช่างประปามานานแค่ไหนแล้ว เขามองมายิ้มประมาณห้าปีครับเริ่มจากเป็นเด็กฝึกตั้งแต่จบม.ปลายเก่งจังฉันจิบเบียร์ยังหนุ่มแต่มีประสบการณ์เยอะเขายักไหล่ ผมถนัดงานช่างมาตั้งแต่เด็กฉันหน้าแดงกับคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจเห็นเลยค่ะฉันพูดเสียงต่ำเขาหยุดมองมาฉันจ้องตาเขายิ้มเล็กๆแล้วคุณนิดทำอะไร ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าคุณหรอกค่ะฉันยักไหล่ เคยทำร้านอาหารเล็กๆแต่ตอนนี้ดูแลบ้านหรือพยายามดูแลเขาหัวเราะเสียงทุ้มอุ่นฉันรู้สึกตื่นเต้น เขาทำงานเงียบๆฉันอยากคุยต่อถามเรื่องวันของเขาความชอบความไม่ชอบเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาตอบสุภาพแต่ฉันเห็นไหล่เคตึงมือสั่นเล็กน้อยฉันทำให้เขาประหม่า และฉันชอบมันฉันจิบเบียร์หมดขวดหยิบขวดใหม่เสียงลมหายใจของชัยสะดุด มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันถามทำท่าไร้เดียงสาเขาส่ายหัวเปล่าครับแค่ระวังพื้นเปียกฉันยิ้มฉันระวังอยู่แล้วค่ะแต่บางทีอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ เขาไม่ตอบแต่หน้าแดงฉันรู้สึกถึงพลังที่ควบคุมเขาได้ ในที่สุดชัยยืนขึ้นเช็ดมือเรียบร้อยแล้วครับท่อไม่รั่วแล้วฉันยิ้มวางขวดเบียร์ขอบคุณค่ะชัยคุณช่วยชีวิตฉันเลยเขาพยักหน้าเก็บเครื่องมือฉันรู้สึกผิดหวังไม่อยากให้เขาไป เดี๋ยวฉันช่วยเก็บน้ำบนพื้นนะครับ เขาพูดฉันยิ้มหยิบผ้าให้ระหว่างเก็บน้ำฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดระหว่างเราสายตาที่มองกันฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ขอบเวพร้อมกระโดดเมื่อเก็บเสร็จชัยหันมายิ้มเรียบร้อยแล้วครับฉันรู้สึกเสียใจแต่พยักหน้าเดินตามเขาไปที่ประตูยินดีที่ได้เจอคุณนิด เขาพูดเสียงนุ่มฉันยิ้มพิงวงกบประตูยินดีมากกว่าข้าชัย เขาจากไปฉันรู้สึกสูญเสียแต่ตื่นเต้นนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น วันนั้นฉันจดจ่ออะไรไม่ได้เลยภาพชัยตอนทำงานเสียงหัวเราะแววตาของเขาวนอยู่ในหัวฉันรู้สึกเหมือนเด็กสาวที่แอบชอบไม่ใช่ผู้หญิงวัยใกล้หกสิบฉันดูตัวเอง แต่ภาพชัยไม่หายไปฉันทำความสะอาดครัวจัดตู้กับข้าว แต่ภาพกล้ามเนื้อของเขาความมั่นใจในการจับเครื่องมือยังติดตาฉันหน้าแดงฉันเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีสามีรักบ้านสวยชีวิตดีฉันไม่ควรคิดถึงผู้ชายอื่นโดยเฉพาะคนที่เด็กกว่ามากฉันรู้สึกผิดแต่ก็ตื่นเต้นตอนเย็นธนากลับมาดูเหนื่อยฉันกอดและจูบเขาวันนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันถามรับกระเป๋าเอกสารยาวนานเขาตอบประชุมทั้งวันแถมรถติดฉันทำอาหารเย็นข้าวต้มกุ้งที่เขาชอบแต่ใจฉันลอยไปที่ชัยฉันพยายามคุยกับธนา แต่ความคิดถึงชัยไม่หายไปหลังอาหารเราไปนั่งที่ห้องนั่งเล่นธนาเปิดทีวีดูมวยไทยฉันนั่งข้างเขา แต่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฉันต้องการปลดปล่อยฉันหันไปลูบขาเขาเขามองมาด้วยความแปลกใจนานแล้วที่เราไม่ได้ใกล้ชิดฉันยิ้มหวังจุดไฟในตัวเขาแต่รู้สึกถึงความลังเลของเขาฉันลุกขึ้นไปเปลี่ยนชุดหยิบชุดนอนลูกไม้สีดำที่ไม่ได้ใส่มานานฉันเดินลงมาธนามองตาโตฉันนั่งข้างเขาลูบอกเขา แต่ใจฉันลอยไปที่ชัยฉันรู้สึกผิดที่คิดถึงเขาแต่ไม่หยุดระหว่างที่เราคลอเคลียกันฉันเผลอพูดชื่อชัยออกมาฉันตกใจมือปิดปากธนาถอยออกมองด้วยความงุนงง เธอพูดอะไรนะ ฉันใจเต้นแรงฉันไม่รู้สิคะฉันพูดตะกุกตะกักคงนึกถึงชื่อเด็กที่เคยรู้จักชัยคงนึกถึงตอนดุเขา ธนามองฉันคิ้วขมวดแต่สุดท้ายก็พยักหน้ากอดฉันต่อฉันพยายามจดจ่อกับเขาแต่ภาพชัยยังหลอกหลอนเช้าวันต่อมาฉันตื่นแต่เช้าทำอาหารเช้าให้ธนาทำตัวปกติเขาจูบลาก่อนออกไปทำงานฉันรู้สึกโล่งเมื่ออยู่คนเดียว แต่ก็ตื่นเต้นฉันเดินวนบ้านกระสับกระส่ายฉันต้องการใช้แนวคิดบ้าๆผุดขึ้นมาฉันวิ่งไปที่ครัวเปิดตู้ใต้ซิงหยิบประแจทุบท่อ จนน้ำพุ่งออกมาฉันตื่นเต้นรู้สึกถึงความคาดหวังฉันโทรหาช่างประปาใช้เสียงตื่นตระหนกเล่าเรื่องท่อแตกเธอรับปากจะส่งช่างมาฉันรีบขึ้นไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดรัดรูปสีแดงฉีดน้ำหอมโรยน้ำให้ดูเปียกเล็กน้อยฉันรู้ว่าตัวเองดูโน่แต่หยุดไม่ได้ กริ่งดังฉันเปิดประตูชัยยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มรู้ทันนิดท่อรั่วอีกแล้วเหรอครับ ฉันพยักหน้าหลบตา ใช่ค่ะแย่มากเลยฉันพาเขาเข้าครัวรู้สึกถึงสายตาของเขาฉันตื่นเต้น รั่วหนักกว่าเมื่อวานอีกชัยพูดวางกล่องเครื่องมือฉันพิงเคาน์เตอร์ ใช่ค่ะท่อมันแย่ไม่รู้ทำยังไงถึงจะควบคุมได้เขามองมายิ้ม ผมมาช่วยทำให้มันแน่นและมั่นคงอีกครั้งฉันหน้าแดงรู้ว่าเขาหมายถึงมากกว่าท่อหวังว่าคุณจะจัดการได้นะคะท่อฉันมันต้องการมือที่แข็งแรง เขาหยุดหายใจชั่วขณะฉันรู้ว่ากำลังควบคุมเขาฉันยิ่งกล้ามากขึ้นใกล้เขามองเหงื่อบนหน้าผากเขามือที่สั่นเล็กน้อย ใช่คุณรู้ไหมฉันมีปัญหากับอุปกรณ์อื่นด้วยอะไรที่มันบอบบางซ่อนอยู่ต้องการการปรับแต่ง เขามองมาตาเป็นประกายนิดผม ผมทำไม่ได้คุณเป็นลูกค้าแต่งงานแล้วผมอาจเสียใบอนุญาตฉันขยับเข้าใกล้ ไม่มีใครรู้ถ้าเราไม่บอกฉันกระซิบเป็นความลับเล็กๆของเรา เขาถอนหายใจฉันรู้ว่าชนะแล้วเราเข้าใกล้กันหัวใจเต้นรัวฉันรู้สึกถึงความต้องการของเขาเราเสียการควบคุมดื่มด่ำในกันและกันฉันรู้สึกเป็นอิสระมีชีวิตชีวา เมื่อเรานอนลงบนพื้นฉันรู้สึกสมบูรณ์เป็นของเขา และเขาก็เป็นของฉันแต่เมื่อทุกอย่างจบลงชัยลุกขึ้นหยิบโทรศัพท์ที่วางพิงผนังทำอะไรคะ ฉันถามเขาหันมาหยุดบันทึกครับฉันขมวดคิ้วบันทึก เขาแสดงวิดีโอให้ฉันดูภาพเราสองคนในช่วงเวลาแห่งความหลงไหลฉันช็อกนี่อะไร เขายิ้มเย็นความลับของเราถ้าคุณทำตามที่ผมบอกฉันตัวสั่นคุณหมายถึงอะไร ผมต้องการเงินนิดคุณจะช่วยผมฉันรู้สึกหนาวคุณจะแบล็กเมย์ฉัน เขายักไหล่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนคุณให้เงินผมไม่ส่งวิดีโอนี้ให้สามีคุณ เขาบอกจำนวนเงินที่ทำให้ฉันช็อกคุณมีเวลาถึงพรุ่งนี้เขาพูดแล้วจากไปครัวเงียบสงัดความรู้สึกอิสระเมื่อครู่หายไปฉันรู้สึกกลัว และเสียใจฉันนอนขดตัวบนพื้นเปียกน้ำตาไหลฉันเล่นกับไฟ และตอนนี้ฉันถูกเผาไม่ด้วยผลของการกระทำตัวเอง นี่คือเครื่องเตือนใจว่าทุกการตัดสินใจมีผลตามมาอย่าหลงคิดว่าความสุขชั่วครู่ไม่มีราคาที่ต้องจ่าย